Prepare to attack. Select your hero.
เรียบร้อยเหี้ยสลีปปี้เซ็นเตอร์ไอ้สัส
เออ
เล่นตัวกูไง
อยากเล่นเหรอวะ
อยากเล่น
เล่นตัวนี้เล่นตัวหมาดีกว่านะครับผม
ไม่ดีกว่าหรอก
มันสมองไปนะ โอ้ยฟ้าร้องดังจังเลยค่ะ ทำไมวงนี้มันโชว์นมกันเยอะ
A moment to enjoy some peace and quiet. Probably just a moment.
รอแม่งเลย
Enough waiting around.
เป็นคนไอเฟสไมเซล
Destination ยังคงไม่เลือกนะครับผม
ดีเฟนต์เว้ย
3, 2, 1.
เรียบร้อย เลือกตัวก็จบ
จะเรียกเขาว่า
เฮ้ยมีคนอยู่ในห้องมีคนอยู่ในห้องตรงนี้
ซับในคราบของ DPS
เดี๋ยวเรียกว่าซับในคราบของ DPS เอาไอ้อ้วนยังไงเราไอ้อ้วนเวล
ไม่มาชุบกูได้ไงอะ เอายังไงทุกคนยังไงสามารถเข้าได้นะครับผมตอนนี้
ไม่เข้า
สามารถเข้าได้นะครับผม
ไอ้ที่ซิกมาฆ่ากูซิกมาฆ่ากูฟัก
ซิกมาฆ่าคนไม่ได้
ฆ่าคนไม่ได้ก็ดูเอาเองละกัน ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะที่ทำให้ ไม่สนุกครับ
โอ้ what the fuck เป็นเหี้ย โอ้โห
เอารถทองดิ มันยืนทำอะไรมันยืนเล่นน่ะรถทองมันยืนเล่นน่ะคุณ เข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว
เข้าดิเหี้ยแวกเหี้ยอะไรนะเข้ามาคนเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ตายเพราะป้อมเองอ่ะปล่อยมัน
นี่
ตายเพราะป้อมจริง ไอ้เหี้ยตายเพราะป้อมจริง
แม็กกี้ข้างหลังแม็กกี้ข้างหลังแม็กกี้ให้นู้นให้นู้นให้นู้นไอ้เหี้ยให้นู้น
โดนป้อมยิงอยู่ไม่กล้าหรอกไม่กล้าไฮหรอก เหมือนเพื่อนตายคนหนึ่ง แม็กกี้พลาดอ๋อมันไปเอานาโนบูทมาเติมเลือดนี่ว่า
โอ้ย
โอ้พี่อ้วนมาอีกแล้วคุณอุ้ย หลับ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 
เมื่อไหร่มึงจะไป Guinness World Record วะ
กินเห็นว่าเลยก่อนทำอะไรได้
แวกไงมึงทำได้คนเดียวในโลกเหรอวะ
Guinness World เลยเหรอวะมัน Guinness World มันก็ต้องที่สุดไหมเหรอวะ
ก็มึงทำได้คนเดียวในโลก
อาจจะมีคนอื่นทำได้ แต่เขาแค่ไม่รู้วิธี
แม็กคีโล
นี่ละปล่อยตัวดูดไปทำ <laughs> ไม่ต้องฆ่าด้วยตัวเอง
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เรียบร้อ ย
ไอ้ sleeping center เนี่ยก็อุ้ยอุ้ย
อย่าลอยอย่าลอยทุกคน
อย่าลอยเหี้ยอะไรต้องลอย ไม่ด้วย โอเคมาซี่ฮิวอยู่
ไปเรื่อง
ข้างหลังข้างหลังรถฮอก
โอ้ยไอ้เหี้ยเทเซอร์
เออ
เดี๋ยวก็ตายเพราะป้อมบอกเลยตรงนั้นอ่ะ เรียบร้อยโดนหมัดต่อย <laughs> เอามาทีละสึ
<laughs> มาเจอเลย
<laughs> ไว้แรงอ่ะ
An expedient solution.
มันดูดกระสุนป้อมกูไอ้เหี้ยเอ้ยชุบอ้าดีจังเลยไม่ต้องวิ่ง ผมมีผมเอียง
ซีโอมาเจอสื่อ
รู้จักได้เหรอวะ
แต่ว่าป้อมแมวผ้า
ไม่ตายไม่ตายป้อมแตกก่อน
เฮ้ยมันฮุกเขาอ่ะ
โอ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
ขวามีรถครับ โอ้มัน pass to the iris อะลูก
แพทไปก่อนปล่อยไปเลย
เอ้ยตาย
อย่าไปกลัวไม่ตายหรอก
เสียเพิ่งชุบนะ ยกมายกแล้ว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 ยกไม่ยกไม่ยก เฮ้ยชุบจริงอะนะบอกอย่าเพิ่งชุบ
เอาไอ้อ้วนที่อยู่เนี่ย
วนนป้อมยิงอยู่ ข้างบน
โอ้โหรถไม่งก็ส่งไปได้เรื่อยๆ
อ้าว easy win easy life
ไอ้เหี้ยมอยล่าแม่งโคตรเก่งเลยสัตว์เอ้ย
มอยล่ามันเก่งอยู่แล้ว
อะไรว่า video มายืนเล่นนั่นนี่
ไอ้ sleeping center เล่นแย่งกูเล่น
Surrender to my will.
เนาะ ทำมาทีละสุด